สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันอีกแล้ว เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีเรื่องในบ้านเรามันก็ดูเหมือนจะดีบ้าง ไม่ดีบ้าง บางทีก็ราบรื่น บางทีก็ติดขัด
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยเจอหรือเคยได้ยินมาบ้างนะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับบ้านเนี่ยมันอยู่คู่กับคนไทยมานานมากจริง
ครับ ซึ่งคนโบราณเขาก็มีคำสอนมีความเชื่อเกี่ยวกับของในบ้านเยอะแยะเลย ว่าของบางอย่างเนี่ยอาจจะส่งผลกับชีวิตความเป็นอยู่ของเราได้เหมือนกัน
ๆ ความเชื่อพวกนี้บางทีมันก็เป็นกุศโลบายสอนใจนะคะ หรือบางทีก็สะท้อนความหวังความปรารถนาของเรา ที่อยากให้บ้านเป็นที่ที่ดี อยู่แล้วสบายใจปลอดภัยอะไรแบบนี้แหละค่ะ
วันนี้เราไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจชุดหนึ่งครับ มาจากคลิปของ Imina Channel เขาพูดถึง 4 อย่างเลยนะ ที่ตามความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรมีไว้ในบ้านเด็ดขาด เพราะอาจจะดึงดูดเรื่องไม่ดีหรือความติดขัดเข้ามาได้
อ๋อ น่าสนใจจังเลยค่ะ งั้นเรามาลองดูกันไหมคะว่า 4 อย่างที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วทำไมเขาถึงเชื่อกันแบบนั้น โดยอิงจากข้อมูลที่ทาง Imina Channel เขาให้มานะคะ
ได้เลยครับ มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยที่ในคลิปพูดถึงคือชูชกครับผม
ชูชก พราหมณ์เฒ่าในเรื่องพระเวสสันดรนั่นเองนะคะ
ใช่ครับพอพูดชื่อนี้บางคนก็นึกถึงเรื่องทานบารมี แต่ทำไมการบูชาชูชกถึงถูกมองว่าไม่เป็นมงคลล่ะครับ
คือในข้อมูลที่ได้มานะคะ เขาเชื่อมโยงไปว่าชูชกเนี่ยก็คือพระเทวทัตกลับชาติมาเกิด
อ๋อ พระเทวทัต
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเราดูในพุทธประวัติเนี่ย พระเทวทัตก็ถือว่าเป็นบุคคลที่สร้างกรรมหนักไว้เยอะมากนะคะ
ครับหนักมากจริง
ทั้งพยายามปลงพระชนพระพุทธเจ้า จนทำให้พระองค์ห่อพระโลหิต แล้วก็ยังทำสังฆเภทคือสร้างความแตกแยกในหมู่สงฆ์ซึ่งอันเนี้ยเป็นกรรมหนักมากๆเลยนะคะ เป็นอนันตริยกรรมเลย
ๆ โหกำหนักที่สุดเลย
ใช่ค่ะ การบูชาชูชก เขาก็เลยมองว่ามันเหมือนไปบูชาคนไม่ดีอะค่ะ ขัดกับหลักที่สอนให้เราบูชาคนดี คนที่ควรเคารพ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือเหมือนไปบูชาต้นแบบที่ไม่ดีนั่นเอง แล้วลักษณะนิสัยของชูชกเอง ตามในพระไตรปิฎกก็ดูจะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีเท่าไหร่เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ชูชกนี่ถูกบรรยายเป็นคนโอ้โหโลภมาก เห็นแก่ตัว แล้วก็แบบขี้โกงไม่รู้จักพอ สุดท้ายก็จุดจบก็น่าเศร้า คือกินจนท้องแตกตาย
อือหือ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนผลกรรมของความโลภของตัวเองชัดเจนเลย
ในข้อมูลที่ได้มานี่เขามีอ้างถึงมุมมองของครูบาอาจารย์ท่านอื่นด้วยไหมครับ อย่างแม่ชีมุตติยา หรือท่านววชิระเมธีอะไรแบบเนี้ย
มีค่ะ มีอ้างถึงอย่างแม่ชีมุตติยาท่านก็จะเน้นให้เรายึดหลักธรรมในการใช้ชีวิตมากกว่า อย่างอิทธิบาทสี่คือฉันทะ วิริยะ จิตตวิมังสา พวกเนี้ยเป็นทางสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่ไปหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปบูชาคนแบบชูชก
ครับผม
ส่วนท่านววชิรเมธีท่านก็ให้ทัศนะไว้น่าสนใจค่ะ ท่านมองว่าการที่คนหันมาบูชาชูชกเนี่ย มันสะท้อนความสับสนในสังคมเหมือนกันนะ ที่บางทีเราอาจจะเห็นผิดเป็นชอบ หรือที่เขาเรียกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวค่ะ
อ๋อครับครับเข้าใจครับ แล้วก็มีประเด็นที่บางคนอาจจะเคยได้ยินว่า เอาแต่ชูชกก็มีส่วนทำให้พระเวสสันดรได้บำเพ็ญทานบารมีสำเร็จใช่ไหมหรอ ประเด็นนี้ท่านวอว่าไงครับ
ค่ะ ท่านวอก็ชี้แจงประเด็นนี้เหมือนกันค่ะ ท่านบอกว่านั่นอาจจะเป็นการตีความที่ยังไม่ถึงแก่นแท้เท่าไหร่ คือถึงแม้ชูชกจะเป็นเหตุให้เกิดการทำทานครั้งใหญ่ก็จริง แต่แรงจูงใจของชูชก มันคือความโลภล้วนๆเลยนะคะ
อืม ใช่
แล้วผลสุดท้ายที่ชูชกได้รับก็คือความตายเพราะความโลภนั่นแหละ การบูชาชูชกมันก็เลยเหมือนกับการบูชาความโลภไปโดยปริยาย ท่านก็ย้ำว่าจริง ๆ คนที่เราควรจะยกย่องบูชา คือพระเวสสันดรต่างหากที่เป็นต้นแบบของการให้
กระจ่างเลยครับ ชัดเจนมาก แล้วถ้าเกิดว่าใครมีชูชกไว้ที่บ้าน อาจจะด้วยความไม่รู้มาก่อนเนี่ย ในคลิปเขามีแนะนำไหมครับว่าควรทำยังไงดี
ค่ะ ตามข้อมูลที่เขาให้มานะคะ เขาแนะนำวิธีที่ค่อนข้างแรงนิดหนึ่ง คือให้นำไปฝังดินไปเลย หรือถ้าจะทิ้งก็อาจจะทิ้งไว้ข้างทางให้เหมือนกับว่าถูกคนเหยียบย่ำไป เพื่อเป็นการกดทับสิ่งไม่ดีนั้นไว้อะค่ะ
โอ้โห ก็เป็นวิธีตามความเชื่อเขานะครับ โอเคครับ ผ่านไปเรื่องแรก เรื่องชูชก ต่อมาเรื่องที่สองอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเหมือนกัน แต่เป็นรูปแบบของเด็ก หรือที่เรียกว่ากุมารทอง หรือบางทีก็เกี่ยวกับวิญญาณจากการทำแท้ง อันนี้ก็ถูกบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรมีในบ้านเหมือนกัน เพราะอะไรครับ
ค่ะ เหตุผลที่ข้อมูลเขานำเสนอมานะคะ ก็คือเชื่อว่าวิญญาณเด็กเหล่านี้เนี่ยเขายังมีกรรมมีบ่วงกรรมต้องวนเวียนชดใช้กรรมของตัวเองอยู่ ยังไม่ได้เป็นเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาช่วยเหลือมนุษย์ได้โดยตรง การนำเอาไว้ในบ้านก็เลยอาจจะไม่ใช่มงคลเท่าไหร่นัก
อืมแต่เรื่องกุมารทองนี่ก็เป็นความเชื่อที่อยู่กับคนไทยมานานมากเลยนะครับ มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับเนี่ย
ใช่ค่ะ นานมากจริง ๆ เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์เลยนะ ที่มาดั้งเดิมจริง ๆ เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะคะ
เหรอครับ
คือเป็นการนำวิญญาณเด็กที่เสียชีวิตในท้องแม่ หรือที่เรียกว่าตายท้องกลมอะค่ะ มาทำพิธีปลุกเสก ผู้มีอาคมเขาจะนำร่างเด็กทารกมาย่างไฟก่อนรุ่งสาง แล้วก็ลงรักปิดทอง เลยเรียกว่ากุมารทอง
โอ้โห ฟังดูขลังแต่ก็น่ากลัวเหมือนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเขาก็จะเรียกว่าโหงพราย
อ๋อ ครับครับ และปัจจุบันนี้การสร้างกุมารทองคงไม่ได้ทำจากร่างเด็กจริง ๆ แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ด้วยเรื่องกฎหมายศีลธรรมอะไรต่างๆนะคะ ก็เปลี่ยนไปเยอะ เขาก็จะหันมาใช้มวลสารอย่างอื่นแทน เช่น ดินจากเจ็ดป่าช้า ผงว่านหรือว่าไม้มงคลต่างๆ อย่างไม้รักซ้อน ไม้มะยม หรือบางทีก็หล่อจากโลหะเลยทำเป็นรูปปั้นเด็กผู้ชายผมจุก นุ่งโจงกระเบน แล้วก็ทำพิธีปลุกเสก อัญเชิญดวงจิตมาสถิตแทน
อ๋อ แล้วการเลี้ยงดูนี่คือต้องดูแลเหมือนลูกเลยเหรอครับ
ตามความเชื่อคือแบบนั้นเลยค่ะ ต้องให้ข้าวให้น้ำ ต้องเซ่นไหว้ เวลาเรากินข้าวก็ต้องเรียกเขามาร่วมวงด้วย เหมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในบ้านเลย ซึ่งในข้อมูลเขาก็มีพูดถึงข่าวที่น่าสลดใจเหมือนกันนะคะ เรื่องที่บางทีมีการลักลอบเอาซากทารกจริง ๆ มาทำกุมารทอง ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผิดมากๆ ทั้งกฎหมายทั้งมนุษยธรรมเลย
ครับ เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยจริง ๆ แต่ถึงแม้จะมีที่มาที่ดูน่ากลัวหรือมีประเด็นถกเถียงเยอะเนี่ย ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความเชื่อเรื่องกุมารทองก็ยังมีอยู่ในสังคมเราเยอะเหมือนกันนะครับ บางคนก็เชื่อว่าช่วยเรื่องค้าขายโชคลาภปกป้องคุ้มครองอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ข้อมูลเขาก็ยอมรับจุดนี้นะคะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง ๆ ที่ฝังรากมานาน บางกลุ่มก็เชื่อมั่นศรัทธามากๆ ในขณะที่อีกกลุ่มก็อาจจะมองว่า เออ มันเป็นเรื่องงมงาย ไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์
ครับผม
จุดสำคัญที่ข้อมูลเขาเน้นย้ำมากๆ เลยก็คือ ให้ใช้วิจารณญาณค่ะ ในการรับฟังข้อมูล แล้วก็ตัดสินใจเอาเองว่าจะเชื่อหรือจะปฏิบัติตามหรือเปล่า
ครับผมจากเรื่องวัตถุมงคล เรื่องวิญญาณ มาดูเรื่องการจัดวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในบ้านกันบ้างดีกว่า เรื่องที่ 3 ที่ข้อมูลพูดถึงคือ การตั้งหิ้งพระเหนือขอบประตูครับทำไมตำแหน่งนี้ถึงไม่เหมาะครับ
ค่ะตามหลักฮวงจุ้ยที่ข้อมูลเขาอธิบายไว้นะคะ ก็คือบริเวณประตูเนี่ยมันเป็นทางเข้าออกหลักของบ้านใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะมีการเดินผ่านไปผ่านมาตลอดเวลา
ครับ ใช่
ทีนี้พอมีคนเดินผ่านเยอะๆ มันก็เกิดการเคลื่อนไหวของพลังงานตลอด ซึ่งพลังงานที่มันพลุกพล่านไม่หยุดนิ่งเนี่ยเขาเชื่อว่าจะไปรบกวนความสงบของพลังศักดิ์สิทธิ์บนหิ้งพระ
อ๋อ
ค่ะ แล้วพอพลังศักดิ์สิทธิ์ถูกรบกวน ก็เชื่อว่าจะส่งผลให้พลังงานดีๆ ในบ้านมันลดลง อาจจะนำความวุ่นวายหรือความไม่มั่นคงมาสู่คนในบ้านได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจได้เลยครับ เหมือนเป็นจุดที่มันไม่สงบไม่มั่นคงพอ แล้วตำแหน่งที่เหมาะสมจริง ๆ ควรจะเป็นยังไงครับสำหรับการตั้งหิ้งพระเนี่ย
ค่ะ ข้อมูลเขาก็ให้หลักการที่น่าสนใจไว้หลายข้อเลยนะคะสำหรับการจัดหิ้งพระให้เป็นมงคล
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือตำแหน่งต้องอยู่ในที่ที่เงียบสงบหน่อยค่ะ แล้วผนังด้านหลังหิ้งพระเนี่ยต้องเป็นผนังทึบตัน ไม่ใช่ผนังโปร่ง หรือผนังที่ใช้ร่วมกับห้องน้ำห้องครัวเพื่อความมั่นคง
อื ม ครับ
2 คือทิศทาง ทิศที่เขาแนะนำคือหันหน้าพระไปทางทิศเหนือ เชื่อว่าเป็นทิศมงคล หรืออีกทางเลือกคือหันหน้าออกไปทางประตูหลักของบ้าน เหมือนเวลาเราเข้าด้านมาก็ได้แสดงความเคารพ แล้วก็เชื่อว่าช่วยปกป้องคุ้มครองด้วย
อ๋อ ครับ ครับ
3 คือความสูงค่ะ ควรจะอยู่สูงจากพื้นอย่างน้อยเมตรครึ่งหรือประมาณ 5 ฟุตขึ้นไป เพื่อแสดงความเคารพ แล้วก็ต้องสะอาดสะอ้านอยู่เสมอ หมั่นดูแลอย่าให้รกนะคะ
ครับผม
4 คือพื้นที่รอบๆ ควรจะเป็นที่โล่งๆหน่อยค่ะ อากาศถ่ายเทดี อย่างเช่นโถงกลางบ้านหรือห้องรับแขก ซึ่งเป็นจุดที่เชื่อว่าพลังงานดีๆ มันมารวมกัน
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีข้อควรเลี่ยงด้วยค่ะ คือไม่ควรหันหน้าพระเข้าหากำแพงทึบ หรือหันเข้าหาห้องอื่นๆในบ้าน เช่น ห้องนอน ห้องครัว เพราะเชื่อว่ามันเหมือนไปจำกัดพลังงาน หรือทำให้พลังงานตีกลับ ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ อาจจะใช้ฉากกั้นหรือปลูกต้นไม้บังได้ค่ะ
อืม มีวิธีแก้อยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายถ้าเป็นไปได้นะคะ การตั้งหิ้งพระไว้ตรงจุดศูนย์กลางของบ้านเลยเนี่ยถือว่าดีที่สุด เพราะเหมือนเป็นหัวใจของบ้าน เชื่อว่าจะส่งผลดีต่อสุขภาพ ความสุข ความมั่นคงของทุกคนในบ้านเลยค่ะ
โห ฟังดูมีหลักการเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าสนใจมากทั้งเรื่องความเชื่อและก็เรื่องเหตุผลของความสงบด้วย มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วครับ อันนี้เป็นเรื่องนอกตัวบ้านละ แต่ส่งผลเข้ามาข้างใน คือการมีเสาไฟฟ้าปักอยู่ตรงหน้าบ้านพอดีเป๊ะเลย อันนี้ ตามความเชื่อเขาว่าไม่ดียังไงครับ
ค่ะ ข้อมูลเขาอธิบายว่า การมีเสาไฟฟ้ามาตั้งเด่นอยู่ตรงหน้าบ้านพอดีเนี่ย มันเหมือนการเสียสมดุลทางฮวงจุยอย่างหนึ่งค่ะ
อ๋อ เสียสมดุล
ใช่ค่ะ แล้วมันอาจจะส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของคนในบ้านได้ทำให้รู้สึกหงุดหงิดง่าย โมโหง่าย หรือแบบอารมณ์เกรี้ยวกราด ทะเลาะกันบ่อยอะไรแบบนี้ แล้วก็เชื่อว่าไปลดทอนโชคลาภด้วยค่ะ
แล้วถ้าเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนี่ยิ่งแย่ไปใหญ่เลยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตามข้อมูลบอกว่ายิ่งแรงสูง ยิ่งมีผลเสียมากขึ้นไปอีก เพราะเชื่อว่าพลังงานจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพเราในระยะยาวได้
โห ยังไงครับ
เช่น อาจจะมีผลต่อระบบเลือดในร่างกายทำให้เลือดข้นหนืดขึ้น หรือการทำงานของเม็ดเลือดผิดปกติไป ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรัง หรืออาการป่วยแปลกๆ ที่หาสาเหตุไม่เจอได้ค่ะ
โห ฟังดูก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเนี่ย แล้วพอจะมีวิธีแก้เคล็ดตามความเชื่อที่เขาแนะนำไว้บ้างไหมครับสำหรับบ้านที่อาจจะเลี่ยงไม่ได้จริง
มีค่ะ มีแนะนำอยู่หลายวิธีเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับ
อย่างแรกคือแขวนลูกแก้วคริสตัลหรือโมบายที่มันสะท้อนแสงได้ดีๆนะคะ ไว้ตรงประตูหรือหน้าต่างที่ตรงกับเสาพอดี เชื่อว่าแสงสะท้อนจากลูกแก้วจะช่วยกระจายหรือหักเหพลังงานไม่ดีออกไป
อ๋อใช้การสะท้อน
ใช่ค่ะ หรือถ้าทำได้นะคะ ก็ควรเลี่ยงการใช้ห้องที่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้าที่สุดนั้นเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานที่เราต้องอยู่เป็นประจำ
ครับผม
อีกวิธีที่นิยมกันก็คือการปลูกต้นไม้สูงๆหน่อยให้มันช่วยบังแนวเสาไฟฟ้าจากมุมมองหน้าบ้านเราไปเลย
อ่าฮะ บางไว้
ค่ะ แล้วก็มีอีกวิธีที่น่าสนใจคือการติดธงชาติไว้หน้าบ้าน ให้ชายธงมันโบกสะบัดอยู่เรื่อยๆ เชื่อว่าการพัดโบกของธงจะช่วยพัดพาหรือสลายพลังงานไม่ดีให้กระจายออกไปได้ค่ะ
อ๋อ ใช้ธงช่วยพัด ก็เป็นวิธีแก้เคล็ดที่ดู ทำตามได้ไม่ยากนะครับ เอาละครับ ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับ 4 ประเด็นที่เราหยิบยกมาจากข้อมูลของ Imina Channel เกี่ยวกับสิ่งที่ตามความเชื่อโบราณเขาบอกว่าไม่ควรมีไว้ในบ้าน ทบทวนสั้นๆ ก็มีเรื่องการบูชาชูชกนะครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องการมีกุมารทองหรือสิ่งที่เกี่ยวกับวิญญาณเด็กนะคะ
ครับ การตั้งหิ้งพระไว้เหนือขอบประตู
และสุดท้ายคือ การมีเสาไฟฟ้าตั้งตรงหน้าบ้านพอดีค่ะ
ซึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่ทางข้อมูลเขาก็พยายามจะสื่อสารแล้วเราก็อยากจะย้ำตรงนี้เหมือนกันก็คือว่าทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็ความศรัทธา ซึ่งมันเป็นมุมมองเป็นสิทธิส่วนบุคคลจริง ๆ ไม่มีถูกไม่มีผิดตายตัวนะคะ
ใช่เลยครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยการรับฟังข้อมูลอะไรต่างๆ ก็ควรจะอยู่บนพื้นฐานของวิจารณญาณของแต่ละคน การพิจารณาด้วยเหตุและผลประกอบกันไป
ก่อนจะจากกันวันนี้อยากจะชวนคิดตามกันเล่น ๆ สักนิดหนึ่งนะคะว่าไอ้ความเชื่อเรื่องของดีของไม่ดีในบ้านหรือการจัดวางลู่นี่นั่นให้มันถูกหลักเนี่ย มันสะท้อนความต้องการลึกๆอะไรของเราบ้างนะ
น่าคิดนะครับ
อาจจะเป็นความต้องการความมั่นคง ความเจริญ หรือความพยายามที่จะควบคุมอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็น เพื่อให้เรารู้สึกสบายใจปลอดภัยมากขึ้นหรือเปล่า
ครับ ครับ
แล้วในโลกยุคนี้ที่อะไรๆมันก็เปลี่ยนไปเร็วมากเลยเนี่ย ความเชื่อเก่าๆเหล่านี้มันปรับตัวไปบ้างไหม หรือว่ามันยังคงมีอิทธิพลกับการตัดสินใจการใช้ชีวิตของเราอยู่มากน้อยแค่ไหน
เป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก e m i n u t Channel อีกครั้งนะครับ และสำหรับผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ